เฮ้ย อะไรอ่ะ กูเจอ ไอชอสปีด เอาล่ะ อ่า มีใครอยู่ปะครับ อ่า ผมจะจองห้องครับ อ่ะ กูว่ามีนะ มีออกซิเจนไง เฮ้ย อะไรอะ Flaming Man เฮ้ย นี่มัน บัวขาว อะไรอะ เฮ้ย พี่ ห้องน้ำก็มีทำไมนั่งขี้แถวนั้น เฮ้ย เจอ ไฟแช็ก เราเอามาทำอะไรเนี่ย มาลนไข่เล่นเหรอ เฮ้ย มีท่อด้วย ตรงนี้ ได้เวลาเป็น impostor หนึ่งวัน โอ้ย ห้องเฮียนี่ไม่ได้จ่ายค่าไฟ เฮ้ย แล้วกูจะเป็นสไปเดอร์แมนเปล่าวะ
พี่อยากเป็นสไปเดอร์แมน
โอ้โห ห้องสมุด มีหนังโป๊ เฮ้ย นั่นไง ไม่ได้จ่ายค่าไฟมาอีกแล้ว อีกแล้วเหรอ เอาเชี่ยนี่เกมแม่งต้มตุ๋นกู เชี่ยทีโพสเดี๋ยวนะ Subway Surfers เวอร์ชันใหม่ ไอเชี่ยนี่แม่งกอล์ฟ Stranger Things แน่นอนเลยร้อยพันล้านเปอร์เซ็นต์ พิซซ่ามาส่งแล้วครับ เฮ้ย เชี่ย นี่มัน <laughs> พระบิดา Subway Surfers อีกแล้วเหรอ
Bye, have a great time.
เฮ้ย เรือโบ๊ทติด speed ซ่อน ไม่มาละ จะต้มตุ๋นกูสิ แต่ไม่ได้แอมหรอกว่ะ โอ้ไอโซนิกหายไปละ เออ แล้วมึงจะเหวี่ยงมาทำไมบันไดให้เดินก็มี ได้เวลาใช้สมองของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์แล้วไม่ว่าเกมต้มตุ๋นกู เอาละได้เวลาติด speed เกียร์หมา เชี่ยมันมาละ เอ้า ฮะ อะไรวะ เกมกากไอ